คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ ป๊อปไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบหรือทำตามจ้า เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ไม่ควรรับชมและทำตามเป็นอย่างยิ่ง ท่านใดที่มีภาระทางการเงิน ป๊อปก็ไม่แนะนำนะจ๊ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KPOP สล็อต ค่ะ
안녕 안녕하세요 สวัสดีค่ะ อยู่กับป๊อปอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง KPOP สล็อต ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะจ๊ะ คำเตือนมีแจ้งไว้อยู่แล้วนะ เด็กๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปี หรือผู้ที่มีภาระทางการเงินน้องป๊อปไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ ให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะน้องป๊อปมาในเกม Sushi Oishi มากับคุณลุงซูชิอีกแล้วจากค่าย PG นะคะ วันนี้พกทุนมาหนำมาก 5,000 บาทนะจ๊ะ เนื่องจากว่าน้องป๊อปไม่ได้เล่นเกมคุณลุงซูชินานมากมากๆแล้วก็เลยอยากกลับมาเล่นซะหน่อย ไม่รู้ว่าเขา เป็นยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตสตาร์ทที่ bet 20 บาท เปิดเทอร์โบหมุนเองนะคะ ไอ feature ที่มันเป็น เหมือนอะไรลึกลับสักอย่างอะ บางคนชอบบางคนไม่ชอบใช่ไหมคะ สำหรับน้องป๊อปนะน้องป๊อป ชอบครึ่งไม่ชอบครึ่งเพราะรู้สึกว่ามันเสียเวลาพี่นึกออกไหมคะ คือแบบพอเขาได้หมุนใช่ไหมเขาก็จะหมุนไปอีกหมุนไปจนกว่าจะเจอซ้ำหรือไม่ซ้ำสักอย่างอะคือแบบ มันลุ้นนานอะมันก็เลย ชอบครึ่งไม่ชอบครึ่งค่ะ สำหรับน้องป๊อปนะถ้าจะแตกก็แตกไปเลยจ้าถ้าจะแจกก็แจกไปเลยไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเสียเวลามานั่งเขาเรียกอะไรนะ มานั่งลุ้นน่ะ คุณลุง ขอซูชิโอโทโร่ได้ไหมคะ เนื้อปลาสีแดงๆโอ้ scatter เข้าค่ะพี่ๆเอ้ย โชคดีเนี่ยวันนี้ แต่ bet 20 บาทเองอ่ะโอ้ เนี่ย คืออยากได้คุณโอโทโร่ไง หมุนไปเรื่อยอีกแล้ว หมุนซ้ำจนไม่มีไอตัวเครื่องหมาย question mark
食べましょうか。
ได้192 บาท อะไรเนี่ย เกม หมุนฟรีให้เรา ไม่ได้ให้เราลุ้นอะไรเลย เราจะทำยังไงกันดีคะคุณพี่คะ เราป๊อปจะขอไปที่ bet 20 บาทก่อนนะ ยังไม่ปรับ bet ดัน bet นะคะ
始めましょう。
อู้คุณซูชิปลาหมึก ได้ไหมอะเมื่อกี้ คุณจูจิ คุณลุงโออิชิ น้องป๊อปมาในทุน 5,000 บาทนี้เล่นมาประมาณ 4-5 นาทีได้อยู่ 200 สำหรับน้องป๊อปนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเกมเนี้ยเสียเวลาไปนิดนึง แล้วมันก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ โอ้โอโรโรมาแล้ว ได้ 480 บาท หรือกับบางคนเขาอาจจะชอบก็ได้นะคะ ได้ลุ้นแบบลุ้นไปเรื่อยๆอ่ะ แต่สำหรับน้องป๊อปน้องป๊อปแบบ มันเสียเวลา หมุนตั้งนานได้เท่าไหร่ได้800ถ้าอย่างนั้นนะน้องป๊อปขออนุญาตดัน bet ดันเลย bet 200ป๊อปเดินเกมเร็วรีบมากเลยวันนี้
何が出てくるんじゃね。
ถ้าไม่ได้ หรือว่าถ้าเขาทำให้ทุนน้องป๊อปอะกำไรน้องป๊อปอะลดมาเหลือ 5,000 น้องป๊อปก็จะเลิกนะคะ อุตส่าห์กลับมาเล่นเกมคุณลุงซูชิคิดว่าจะได้เยอะกว่านี้นะคะพี่ๆจ๋า ถ้าพี่ๆคนไหนนะมีสูตรแบบ เล่นเกมคุณลุงซูชิให้ไม่เบื่อบอกน้องป๊อปหน่อยนะน้องป๊อปจะลอง เพราะน้องป๊อปลองเล่นมาหลายทีอะคือแบบ ผลลัพธ์เหมือนเดิม คือเราอะอยากเล่นเพราะว่าชอบภาพเขา ภาพมันสวยน้องป๊อปชอบอะไรที่มันเป็นญี่ปุ่นใช่ไหมคะ แต่พอมันเล่นจริงๆแล้วมันน่าเบื่อ มันน่าเบื่อจริงๆนะคะพี่ๆนั่งลุ้นอะ โอ้แต่ไปๆมาๆจะได้10,000วันนี้ได้กำไร 5,000 ก็น่าจะพอแล้วเนาะ พอดีกว่า เราอยู่กับความเป็นจริงนะคะ เพราะว่า ถ้าเราเล่นแล้วเราไม่ enjoy ใช่ไหม โอ้ คุณโอโทโร่ ถ้าเราเล่นแล้วเราไม่ enjoy เราก็ คุณพี่21,000 enjoy แล้ว โอ้คุณเนี่ยคุณโอโทโร่เขาเป็นตัวแพงใช่ไหม พอเขามาทีอ่ะก็เลิศเลิศตรงนี้แหละค่ะ คูณเมื่อกี้คูณเท่าไหร่อ่ะ คูณ15หรือเปล่า คูณ16หรือเปล่า ว้าว ว้าว เฮงมาก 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 ถ้างั้นน้องป๊อปขออยู่ที่ bet เดิม ขอไปต่ออีก auto 10หมุน อันนี้ถ้าได้หรือไม่ได้ก็จะพอแค่นี้แล้วนะคะ
始めましょう。
น้องป๊อปขอฝากช่องหน่อยนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆชื่นชอบคลิปของป๊อปนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันช่อง KPOP สล็อต นะคะ แล้วก็น้องป๊อปมีอีกช่องนึง น้องป๊อปสร้างขึ้นมาเพื่อรับ request จากพี่ๆ ก็คืออยากให้น้องป๊อปเล่นเกมไหน bet เท่าไหร่ ทุนเท่าไหร่ สามารถ request ให้เล่น แล้วน้องป๊อปก็จะเอาไปลงที่ช่องนั้นได้เลย ชื่อช่องป๊อปไงจะใครล่ะคะ ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็หลายๆท่านถามมาว่าน้องป๊อปเล่นเว็บไหนอยู่ อุ้ย คุณพี่วายเข้า2แถวอะ อู้ เฮงมาก เฮงมาก อันนั้นป๊อปยังพูดไม่จบนะคะ อุ้ยคุณซูชิกุ้งก็มา โอ้ พอจะเลิกแล้วเฮงจังเลย ก็คือว่าพี่ๆหลายท่านถามว่าน้องป๊อปเล่น เว็บไหนอยู่ แล้วแบบเวลาน้องป๊อป แตกเยอะเขาให้ถอนเหรอ ให้ถอนค่ะพี่ๆค่ะ ก็คือแต่ว่า กฎของเว็บอะเขาก็จะมีเนาะว่า ให้ถอนต่อวันสูงสุดกี่บาท ก็สามารถสอบถามที่ call center ของเว็บได้เลย และถ้าพี่ๆท่านไหนนะอยากทราบว่าน้องป๊อปเล่นเว็บไหนอยู่ใช่ไหมคะ กดเข้าที่ลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปนี้นะจ๊ะ กดเข้าดูได้เลย มีอยู่2เว็บให้น้องป๊อปเล่นนะจ๊ะ ใต้คลิปนี้นะ ปัจจุบันเล่นอยู่ 2-3 เว็บค่ะพี่ๆค่ะ ก็คือเราเชื่อมั่นในเว็บไหนเราก็เล่นอยู่ตรงนั้น แต่ถ้า รู้สึกว่าเล่นแล้วแบบอุ้ยทำไมไม่ค่อยแจกเลย ก็วนๆอยู่แค่ไม่กี่เว็บที่เราไว้ใจนั่นแหละค่ะ เพราะว่าไปลองเล่นเว็บอื่นๆ เว็บใหม่ๆที่เราไม่เคยเล่นอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ เสียวๆเนาะ แน่น้องป๊อป เฮ้ย เหลืออีก7หมุนเลยเหรอคะ
始めましょう。
โอ้โห มันจะนานไปแล้วเนี่ยค่ะ คุณลุง น้องป๊อปเมามอยกับพี่ๆไปเนี่ยคือ ก็เพราะว่ามีไอตัว question mark เนี่ยค่ะ ไม่หยุดสักที ไม่เสร็จอีกหรอหมุนลึกลับเนี่ย คือพอได้เงินแล้วก็งงแงอยากเลิกแล้วค่ะ ป๊อปจะไปถอนแล้วพอได้ไหมคะ หืม โหคุณพี่ เขาหมุนแบบ ถ้าน้องป๊อปขออนุญาตพอตัดจบตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าตอนที่น้องป๊อปเมาท์มอยกับคุณพี่อะคือน้องป๊อปไม่ได้ดูหน้าเกมเลยว่าเงินอะมันขึ้นไปถึง 70,000 ได้ยังไง เนาะวันนี้น้องป๊อปก็พอแล้ว ถ้าพี่ๆชื่นชอบคลิปของป๊อปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ